สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสน.เพื่อประชาชนค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวการทำงานของพี่ๆตำรวจกิจกรรมต่างๆนะคะ ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำค่ะ รวมถึงแนะนำนะคะทางด้าน IT มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย และสำหรับสัปดาห์นี้แน่นอนว่าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ ใครหลายๆคนนะคะก็คงมีความรู้สึกว่าอยากพาคุณแม่นะคะ ไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปผ่อนคลายต่างๆ ซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจเองค่ะ เขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันแม่นะคะ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยให้ใครหลายๆคนนะคะ พาคุณแม่มาร่วมกิจกรรมนะคะ มีนวด มีตัดผมนะคะ เพื่อให้คุณแม่ได้รับความผ่อนคลาย แล้วก็ได้พักผ่อนกันด้วย กิจกรรมนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
อ๋อวันนี้มาพบคุณหมอค่ะตามนัดค่ะก็รู้สึกอบอุ่นดีอะค่ะตัดผมเนี่ยค่ะเขียนค่ะให้กำลังใจผู้ป่วยอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าบางอย่าง มันก็เลือกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแล้วเราก็ต้องรักษาให้กำลังใจกัน ค่ะ เพราะตอนนี้ยาก็ดีขึ้นคุณหมอก็เก่งขึ้นนะคะ มันก็จะมีโอกาส ที่จะ ชีวิตประจำวันดีขึ้นนะคะรู้สึกอบอุ่นใจก่อนเพราะว่าถ้าเป็นโรคนี้แล้วมันก็เสียกำลังใจอะค่ะ เราก็ได้กำลังใจมาก็รู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขค่ะพอดีคุณแม่เพิ่งเสียไปอะค่ะก็จะทำตัวที่แม่สอนมา ใช้ชีวิตต่อไปให้มีคุณค่า แล้วก็จะรักกันในครอบครัว แล้วก็มีวันสำคัญอะไรก็จะอุทิศบุญให้แม่เรื่อยๆให้เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะทำตัวให้เชื่อฟังแล้วก็ดูแลท่านบ้างเวลาท่านที่ท่านเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวเองที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปก็ อาจจะมีความเศร้านิดๆแต่ก็จะต้องสร้างพลัง ให้ตัวเองอยู่ได้เพื่อแม่จะได้ไม่ต้องห่วงเรา
ส่วนทางตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเองค่ะที่นี่นะคะเขาก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะนั่นก็คือโครงการตำรวจประสานโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะเข้าไปค่ะทำความเข้าใจนะคะกับโรงเรียนกับนักเรียนค่ะว่าการมาติดต่อข้าราชการตำรวจนะคะต้องทำอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างที่จะสามารถมาขอความช่วยเหลือได้นะคะแล้วก็รวมถึงสร้างความใกล้ชิดค่ะระหว่างตำรวจแล้วก็ประชาชนแล้วก็นักเรียนในพื้นที่ของตนเองกันอีกด้วยกิจกรรมนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
โดยตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแม้ว่าเราจะมีเพื่อนข้าราชการตำรวจแต่ละชุมชนนะครับ
โดยท่านสืบสวนสอบสวน
ปีนี้เป็นของตามเติม
ระดับหนึ่งของประเทศ จาก 6,000 ล้านบาทรวมทั้งประเทศนะครับ ระดับหนึ่งนะไม่ใช่จะอยู่ยุทธศาสตร์ผมมาพูดในภาพรวมแล้วนะครับ ที่แล้ว รูปที่แล้วในที่นี้บ้างไหม ว่ากันไป ไอ้เรื่องนี้ไม่มีแต่สิ่งสำคัญที่แบบอ่านแป๊บเดียวจบการทำความเข้าใจกันกว่าเนาะและทำให้3,000 ล้าน ออกแรงแล้ว ครับ โอ้ ต้องถึงนะไม่ทำไม ผมเลยนะผมก็ใช้ครับ ทีนี้ อยากตอบมากเนี่ยฮะ
โรงเรียนเราจะมี
มา เรียนในการจัดตั้งครูนะครับ ตัวที่
ใจค่ะเรื่องเกมเรื่อง
ยอดเลย โอเค ก็ ส่วนต้องเด็กด้วยครับ น้องใหญ่ก็สบายใจได้นะฮะนะครับก็คือสามฝ่าย แต่ถ้าเกิดเป็น
ส่วนทางกองกำกับการสืบสวนจังหวัดภูเก็ตค่ะที่นี่นะคะเขาได้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการทบทวนให้ข้าราชการตำรวจนั้นมีความรู้นะคะแล้วก็สามารถใช้อาวุธปืนได้อย่างคล่องแคล่วและปลอดภัยค่ะจึงได้มีการจัดกิจกรรมนะคะในเรื่องของการทดสอบการยิงปืนแล้วก็การฝึกทบทวนการยิงอาวุธปืนนั่นเองค่ะจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องต่อมาค่ะต้องบอกเลยว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจของพี่ๆตำรวจค่ะดังเช่นเคสนี้นะคะมีสาวบางกร่ำค่ะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะว่าได้รับความเดือดร้อนค่ะส้วมเสียแน่นอนว่าถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องนี้นะคะก็จะกระทบในชีวิตประจำวันมากมายเลยทีเดียวค่ะดังนั้นนะคะเมื่อเห็นประชาชนได้รับความเดือดร้อนและเป็นสิ่งที่ตำรวจเองค่ะก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเองค่ะจึงได้มีการสั่งการให้เข้าไปช่วยเหลือนะคะโดยมีการจัดสร้างห้องน้ำนะคะให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนภาพกิจกรรมในวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราพวกไม่ได้นี่ก็เป็นเจลล้างมือเหมือนกันนะครับ
Kita pilih melengo senเป็นน้ำบุญ ได้อะไรที่ทำ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับการช่วยเหลือตอนตรงนี้ที่ได้ขอไปเรื่องโถส้วมมาค่ะ ดีใจมากๆ และก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกทีมงานที่เข้ามาช่วยเหลือ ในด้านตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้นะ ไปไป
ส่วนเรื่องต่อมาค่ะไปรับชมกับพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกันค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่ามีเคสที่ตื่นเต้นมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่ามีพี่โชเฟอร์แท็กซี่ท่านหนึ่งนะคะ เกิดหมดสติค่ะ และต้องทำการ CPR ตลอดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หัวใจหยุดเต้น หรือว่าเกิดอาการช็อกไปนั่นเองค่ะ เมื่อได้รับแจ้งแล้วจึงเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือทำ CPR ตลอดเส้นทางจนขึ้นรถโรงพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลจนได้รับความปลอดภัยนั่นเองค่ะ บรรยากาศในวันนั้นและตอนนั้นจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
076414076414 เปิด400 สว่างใดใต้เขียวต้อง2 2
ส่วนเคสต่อมาค่ะเห็นเป็นประจำเลยนะคะที่พี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริจะได้รับแจ้งนั่นก็คือเคสนี้ค่ะเป็นเคสที่เกี่ยวกับ คนท้องนั่นเองค่ะแต่เคสนี้นะคะไม่ใช่ปวดท้องแล้วพาไปส่งค่ะแต่คลอดออกมาแล้วค่ะคลอดก่อนกำหนดนะคะพี่ๆเขาก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือนะคะตามสิ่งที่พี่เขาเคยอบรมมาเกี่ยวกับการดูแลนะคะหรือว่าทำคลอดให้กับเด็กแรกเกิดนั่นเองค่ะโดยทั้งนี้นะคะเมื่อเด็กคลอดออกมาแล้วก็ได้รับความปลอดภัยทั้งแม่และเด็กนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนเรื่องรถเสียนะคะพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริถ้าหากได้รับแจ้งค่ะว่ามีประชาชนนะคะต้องการความช่วยเหลือนะคะก็จะรีบเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะโดยเคสนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะมีประชาชนนะคะรถจอดเสียอยู่ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ค่ะดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือโดยเร็วจึงรีบรุดไปถึงที่แล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือเรียบร้อยค่ะ
ครับ 18:30 นาทีโดยประมาณครับ แจ้งจากวิทยุกองการครับ แยกการเรือนครับ แยกการเรือน ตรวจสอบอยู่ครับจอแชมป์วรกิจแล้วก็ อนุพงศ์ครับ น้ำมันครับ เพราะว่าเช็คดูไฟแล้วไฟมาครับ อากาศดี
มีทุกอย่างครับ
นะแล้วนั้นวะจอเตะจอแชมป์
มาดูประกอบกองยังไม่ใส่กอง
เสีย เอา กวางใส่ไหม ใส่กวางสักก่อนไหม เสียใส่กวางแล้วครับ สีร่วงครับบัดที่นี่ ฝนตกเลยซ้อมรถฝนตกเป็นสีอะไรนี่จอแชมป์จักไรนะ นี่ครับ
เปียกมัด
อยากเบิดครับ อยากหอดไข่ครับนี่ครับ
เสียได้อีกรอบเลย
โอ้บังเด้อครับที่สิติดบติดนะครับรุ่นน้ำกันครับ ฟังเสียงเคียงครับ
เหลืออย่างเดียวเลย
เอาวางไว้สักก่อน
เปิดเคาะไหมล่ะเหลือที่เดียวแล้วล่ะ
ก็ยังจะจำติ๊กก่อนแล้วเอา นั่นอาการแบบนี้แหละครับ น้ำมันนะ พ่อละโมมา น้ำมันโมมาละ
เหลือน้ำมัน
ส่วนช่วงหน้านะคะน้องกี้รอเราอยู่แล้วค่ะวันนี้นะคะน้องกี้มีเคล็ดลับดีๆค่ะทางด้าน IT นะคะวิธีการทำอย่างไรให้เราสามารถใช้โซเชียลนะคะหรืออินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรกันนั้นติดตามได้ในช่วง IT knowledge ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วง IT Knowledge ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ IT เทคโนโลยีต่างๆค่ะรวมถึง Application ดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะในวันนี้นะคะเราก็มีคลิปวิดีโอดีๆค่ะจากพันตำรวจโทวสุเทพใจอินนะคะรองผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดภูเก็ตค่ะที่จะมาพูดถึงในเรื่องของรถยนต์ในยุคไฮเทคค่ะจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
รถยนต์สายตรวจในยุคต่อไปต้องเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมลองเป็น THAI เจ้าของเพจไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก เพจให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องราวของตำรวจและความรู้เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆครับ ไม่ได้มาพูดคุยกันนานแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมา เอาเรื่องของตำรวจต่างประเทศมาพูดให้ฟังกัน วันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันชาติของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเขาเฉลิมฉลองอิสรภาพของเขาเนี่ย 55 ปีแล้วนะครับ ซึ่งทางตำรวจสิงคโปร์เองเนี่ยก็เป็นกองกำลังนะครับที่ถูกจัดตั้งขึ้นมามากกว่า 200 ปีนะครับ มีมานานแล้ว ในปีนี้เขาก็ได้ถือโอกาสที่เฉลิมฉลองวันชาติเนี่ยโดยการนำเทคโนโลยีต่างๆของเขามาโชว์ให้เราได้เห็นกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว้าวมากก็คือรถยนต์สายตรวจของเขานะครับ เขาใช้ชื่อรถยนต์อันนี้ว่า The Next Generation Fast Response Car นะครับ โดยใช้รถยนต์ยี่ห้อ Hyundai SUV 5 ประตูนะครับ มาพัฒนาออกแบบดีไซน์ เสริมเทคโนโลยี และฟังก์ชันการใช้งานให้มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ออกไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่า รถยนต์ตัวนี้ทางสิงคโปร์เนี่ยเขา present อะไรออกมาบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันก่อนนะครับ
The Next Generation FRC brings together technology and design elements that improve the operational effectiveness and safety of frontline officers. In the front of the vehicle, ergonomic cut-out seats allow officers wearing police equipment on their belts to enter and exit the vehicle smoothly. The IVD allows smooth control of the vehicle's technological features. This includes the RFID-enabled boot system, which automatically detects police equipment in the boot and eliminates the need for manual inspection. The vehicle comes with an external mounted light that can be used to provide lighting for operations, especially in conditions of low light. The IVVRS provides 360-degree video coverage with footage that can be live-streamed to the Police Operations Command Center for better sense-making and incident management. The police warning system features a set of blinkers, a light bar, a siren, and a rumbler, which collectively strike an imposing presence and warn other road users of its approach. The ANPR system allows for the seamless and reliable detection of vehicles of interest, whether they are moving on the road or in a stationary position.
A purpose-built PIC compartment has a central divider that separates the driver from persons in the rear, space for persons handcuffed to their back, and a mechanism for safe seatbelt application. A leap forward in the integration of technology and functional designs to enhance police operations. The next generation fast response car.
เป็นยังไงบ้างครับ ดูคลิปแล้วแหมอยากได้เลยใช่ไหมล่ะ ผมก็อยากได้ครับ คือเขาออกแบบมาดีมาก ดีไซน์ดีมาก แล้วก็ทำให้เรารู้เลยว่าเขาเห็นความสำคัญของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับ โดยรถยนต์รุ่นเนี่ยเขามีแผนที่จะเอามาใช้ประจำการแทนรถที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ภายในปี 2014 ก็คือภายในปีหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนถ่ายทั้งหมดนะครับ เอาให้ตำรวจใช้ทุกคนนะครับ โดยฟังก์ชันเนี่ยเขาดีไซน์เริ่มต้นมาตั้งแต่นะครับ อย่างแรกเลยคือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ สีนะครับลวดลายที่ตกแต่ง มันทำให้เห็นถึงความสวยงาม ใครเห็นก็รู้ทันทีว่าเฮ้ยเป็นรถตำรวจ แล้วก็มันดูดีมากนะครับ สีฟ้าสลับแดงนะครับ มีลายลวดลาย เบาะที่นั่งนะครับสำหรับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย คือคนทำงานมาจะรู้ดีว่าตำรวจเราเนี่ยอุปกรณ์เยอะมากนะครับ เต็มเอวเลยนะครับ อาวุธปืนกุญแจมือ ดิ้วกระบองนะครับบางคนมีวอ 2-3 เครื่องนะครับ มีโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆที่เราหามาเสริมอีกนะครับ หลายอันมาก มันทำให้หลายๆครั้งที่เราทำงานอยู่เนี่ย เรานั่งขับรถนะครับ หรือขึ้นลงจากรถเนี่ย เวลาจะเกิดเหตุของเราหล่นบางทีปืนหล่นบางทีอุปกรณ์หล่นโอ้โหมันทุลักทุเลมาก เนี่ยแหละครับ ดีไซน์ที่ขึ้นลงจากรถไม่ต้องระวังวางละเพราะเรามีช่องนั่งก็นั่งสบายนะครับ พิงหลังได้แบบโอเค ไม่ต้องกลัวกุญแจมือจะทิ่มหลังเนี่ยเจ็บมากนะครับ ก็อย่างเงี้ยดีไซน์ดี
รถยนต์สายตรวจคันนี้นะคะ ก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาผสมผสานกับดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้ปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่ ได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของช่วง IT Knowledge แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ IT ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเช่นเคยสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในรายการสน.เพื่อประชาชนนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมารับชมรายการสน.เพื่อประชาชนได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง POLICE TV แห่งนี้ และอย่าลืมค่ะ เข้าไปที่ YouTube Channel POLICE TV UC Media เพื่อรับชมรายการย้อนหลังของเราได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วก้าวรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ